กราบนมัสการครูอาจารย์สวัสดีนักเรียนนักศึกษาบาลีชั้นประโยคหกบาลีศึกษาหกด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ธรรมบทภาคเจ็ดวิชากรับไทยเป็นมคธเรื่องบุรพกรรมของพระองค์นะครับ ความพิสดารว่าในสมัยหนึ่ง เมืองไผ่สาลีได้มีเมืองมั่งคั่งกว้างขวางมีชนมากมีมนุษย์เกลื่อนกลน เอกสมิงหิสมเย เวสาลีอิทธาอโหสิผีตาพหุชนาอากินนะมนุษสา อิทธาก็มั่งคั่งนะผีตานี่กว้างขวาง อากินนะ มนุษสามีมนุษย์เกลื่อนกลน ก็ในเมืองไผ่สาลีนั้นได้มีกษัตริย์ครอบครองราชสมบัติตามวาระกันถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ด พระองค์ ตัทธหิวาเรนะรัชชังกรนตานังขัตติยานัง สัตตะสตะอธิกานิสัตตะสหัสสานิ สัตตะจะขัตติยาอเหสุง เจ็ดพันก็สัตตะสหัสสานิ อธิกะอันยิ่งด้วยสตะร้อยสัตตะเจ็ด ร้อยเจ็ดนะ อันยิ่งนะใส่อธิกะเข้ามาอธิกานินะครับสัตตะสหัสสานิเจ็ดพันพันทั้งหลายเจ็ดนะแล้วก็ มีอธิกะเป็นวิเศษณะนะอันยิ่งด้วยนะสตะร้อยสตะเจ็ดสตะร้อยสตะเจ็ด ปราสาทเมื่อ ปราสาทเพื่อประโยชน์เป็นที่ประทับของกษัตริย์เหล่านั้นก็มีประมาณเท่านั้นเหมือนกันเตสังวสนัตถายะ ตัตตกาตัตตกาปาสาตัตตกานะมีประมาณเท่านั้นตัตตกา เรือนยอดก็มีประมาณเท่านั้นตัตตกา ตัตตกานินะตัวนี้ต่อเต่าสามตัวเลยนะตัตตกานิ กูตาคารานิกูตาอาคารานินะครับกูตาอาคารานิกูตาคารานิกูตาคารานิ สถานที่รื่นรมและสัตว์โบกขรณีสะโบกขรณีเพื่อประโยชน์เป็นที่ประทับอยู่ในพระราชอุทยานก็มีประมาณนั้นเหมือนกันอุยยาเนวิหารัฏฐายะตัตตกาอารามาโปกขรณีโยโปกขรณิโยอเหสุงตัตตกานะครับ โดยสมัยอื่นเมืองไผ่สาลีนั้นได้เป็นเมืองมีภิกษาหาได้ยากข้าวกล้าเสียหาย สาอประอปเรนะสาอปเรนะสัมเยนะทุพภิกขาอโหสิทุสสาทุสสามีข้าวกล้าหายากนะครับ สัสสาเนี่ยแปลว่าข้าวกล้าทุก็หายาก มีข้าวกล้าเสียหายดิ ในเมืองนั้นเป็นเมืองมีภิกษาหาได้ยากอสองตัวทุพภิกขาแล้วก็ทุสสาข้าวกล้าเสียหาย ทีแรกพวกมนุษย์ที่ขัดสนในเมืองไผ่สาลีนั้นได้ตายแล้ว เพราะโทษคือความหิว ตัทธะฉาตกะโทเสนะปะทะมังทุกขตะมนุสสากาลมกาสี พวกอมนุษย์ก็เข้าไปสู่พระนครเพราะกลิ่นซากศพของมนุษย์เหล่านั้นอันเขาทิ้งไว้ในที่นั้นๆเตสังตัทธะตัทธะ ฉัดดิตานังฉัดดัธาตุในความทิ้งนะทอมันโทสองตัวฉัดดิตานัง กุณปานังกุณปานังในซากศพนะ อ่ากุณปะ นะกอไก่นอนเนนปอปากุณปะ กุณ กุณปานังคันเทนะอมนุสสานครังปวิสิงสุ มนุษย์ทั้งหลายได้ตายมากกว่ามากกว่ามากได้ตายมากกว่ามากเพราะอุปัตถวะที่เกิดจากอมนุษย์ อมนุษย์ สุปัทเวทเวนะนะอมนุษสะกับอุปัทเวนะนะครับทำสนธิกันพหุตรากาลมกาสี อหิวา ตกโรคนะอหิวาตกโรคเกิดขึ้นแก่สัตว์ทั้งหลายเพราะความปฏิกูลด้วยกลิ่นศพแห่งมนุษย์เหล่านั้นเตสังกุณปะ กุณปะกุณปะเนี่ยนะกุณปะกุณปะนอนเนนนะครับกุณปะคันทะปฏิกูระตายะสัตตานังอหิวาตกโรโค อุปชิภัยสามอย่างคือภัยเกิดแต่ภิกษาหาได้ยากหนึ่งภัยเกิดแต่อมนุษย์หนึ่งภัยเกิดแต่โรคหนึ่งเกิดขึ้นแล้วด้วยประกาศฉนี้เอวังทุพพิกขพยังอมนุสสะพยังโรคะพยังตีนิพยานิอุปชิงสุอุปชิงสุ ชาวนครประชุมกันแล้วกราบทูลพระราชาว่ามหาราชะภัยสามอย่างเกิดขึ้นแล้วในพระนครนี้นครวาสิโนสันนิปติตวาราชานางอาหังสุมหาราชะอิมัสมิงนคเลตีนิพยานิอุปันนานิในสมัยก่อนแต่การนี้จนถึงพระราชาชั้นที่เจ็ดชื่อว่าภัยเห็นปานี้ไม่เคยเกิดขึ้นแล้วอิโตปุเพ ยาวะสัตตมาราชปริวัตตาราชปริวัตตาเอวรูปังพยังนามะณอุปันนปุพังณอุปันนปุพัง เพราะว่าในรัชกาลของพระราชาผู้ทรงธรรมทั้งหลายภัยหินปานี้ย่อมไม่เกิดขึ้น ธรรมิกราชูนางหิกาเลเอวรูปังพยังนอุปัชชติธรรมิกราชูนางหิกาเล เอวรูปังพยังนอุปัชชติ พระราชารับสั่งให้ทำการประชุมแห่งชนทั้งปวงในท้องพระโรงว่า ถ้าว่าความไม่ทรงธรรมของเรามีอยู่ไซท่านทั้งหลายจงตรวจดูซึ่งเหตุนั้นราชาสันธา สันถาคาเรสันถาคาเลในท้องพระโรงนะ ในอาคารเป็นที่ทรงไว้อะที่ทรงไว้พร้อมนะ สอ นอนเนนถอฐานนะสอนอนเนนสันฐานถอสันฐานสันถาคาเรสัพเพสังสันนิปาตังกาเรตวา ให้ทำการประชุมสันนิปาตะกาเลตวาสเจเมอธรรมิกะภาโวอัตถิถ้าว่าความเป็นผู้ไม่ประกอบด้วยธรรมของเรามีอยู่ ตังวิจินถะ วิจินถะก็คือจิธาตุในความก่อในความสั่งสมลงนาปัจจัยนะนุนาปัจจัยลงนาเหมือนอ่า นาอะไร อ่าวิชานาติงั้นนะนาตัวนั้นนะวิจินถะ ลัสสะอาเป็นอะนะ ท่านทั้งหลายจงตรวจดู ซึ่งเหตุนั้นตังวิจินถะ จงก่อวิเศษหรือเปล่ามีวิมีจินถะ ถ้ามันลงนาปัจจัยมันก็ไม่ได้ลัสสะอาเป็นอะนะ ตรวจดูอะไรธาตุเอ่ยวิจินถะนะเปิดพจนานุกรมดูนะครับว่ามันใช่จิธาตุในความก่อในความสั่งสมหรือเปล่า วิจินถะแปลว่าตรวจดูนะครับ ชาวเมืองไพศาลีตรวจดูประเพณีทุกอย่างไม่เห็นโทษอะไรอะไรของพระราชาจึงกราบทูลว่ามหาราช โทษของพระองค์ไม่มี เวสารี วาสิโนสัพพังปเวนิงวิจินันตา เหมือนเหมือนเก็บนะจิธาตุเหมือนเหมือนว่าเก็บเก็บวิเศษแปลว่าพิจารณาตรวจดูนะวิจินันตา หรือจิธาตุในความคิด อืม มันมีแต่จิตจิตธาตุในความคิดนะ จินะนะครับ จินะธาตุ ไม่แน่ใจว่าใช่จินะธาตุไหมแต่มันเป็นวิจิ นันนันตานะครับ ตรวจดูทุกอย่าง สัพพังปเวนิงนะครับไม่เห็นโทษอะไรอะไรของพระราชารัญโยกันจิโทสังอธิสวาจึงกราบทูลว่ามหาราชโทษของพระองค์ไม่มีมหาราชนัตถิเตโทโสวัตวา จึงปรึกษากันว่าอย่างไรหนอแลภัยของพวกเรานี้พึงถึงความสงบ กะถังนุโขอิทังอมหากังพยังวูปะสมัง วูปะสมังคัจเจยะพึงถึงวูปะสมังความสงบ การยังภัยให้สงบ อ่าพึงถึงอย่างไรหนอแลภัยของเรานะพยังภัยคัจเจยะพึงถึงวูปะสมังซึ่งความสงบนะวูปะสมะถึงความระงับ มันแต่ยิงสุอันนี้คิดกัน บรรดาชนเหล่านั้นเมื่อบางพวกกล่าวว่า ภัยถึงความสงบด้วยการพลีกรรมด้วยการบวงสรวงด้วยการทำมงคลตัทธาเอกเจหิอุเตนะครับเอกเจหิอุเตพริกัมเมนะอายาจนายะมังคระกิริยายะอาจจะแต่งประธานเข้ามาด้วยก็ได้นะเราเรียนประโยคหน้าเข้ามาว่าพยังบูปะสมังคัจเฉยะ แล้วก็ด้วยด้วยสามตัวนะพรีพริกัมเมนะอายาจนายะมังคละกิริยายะ ชนเหล่านั้นทำพิธีทั้งหมดก็ไม่อาจป้องกันได้ สาพัมสาพังตังวิทังกัตวาปฏิภาหิตุงนาสขิงสุ ปฏิภาหิตุงก็ไม่อาจเพื่อจะห้ามนะ วา วาธาตุหรือวาหะธาตุในความห้ามนี่แหละวาหะนะแปลงแปลงพระ แปลงวะเป็นพระนะครับ ปฏิภาหิตุง พวกชน อื่นกล่าวกันอย่างนี้ว่าครูทั้งหกมีอานุภาพมาก เมื่อครูทั้งหกมาถึงในที่นี้แล้วภัยก็สงบไป อันเยเอวังอาหังสุชะ สัทธาโรมหานุภาวาเตสุอิทะอาคตะมัตเตพะยังวูปะสเมยะก็ก็จะสงบได้ วูปะสเมยะ อีกพวกหนึ่งกล่าวว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลก อันพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมาก อาปเรสัมมาสัมพุทโธโรเกอุปันโนโสหิภควาสัพพะสัตตหิตายะสัพพะสัตตหิตายะธัมมังเทเสสิมหิทธิโกมหานุภาโว มีอานุภาพมากเมื่อทรงแสดงเพื่อประโยชน์แก่สรรพสัตว์เมื่อพระองค์เสด็จมาในที่นี้แล้วภัยเหล่านี้พึงถึงความสงบได้อิมาสมิงอิทะอาคเตอิมานิพยานิวูปะสมังคัดเฉยยุง อาหังสุ ชนแม้ทุกจำพวกชอบใจถ้อยคำของชนเหล่านั้นแล้วกล่าวว่าเดี๋ยวนี้พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นประทับอยู่ณที่ไหนหนอแล เตสังวจนังสัพเพปิอภินันทิตวากหังนุโขโสภควาเอตระหิวิหารติ ประทับอยู่เนี่ยแม้ว่าชนเหล่านั้นไม่เห็นแต่ว่าสามารถแต่งวิหารติได้นะเพราะแปลว่าประทับอยู่ นะครับประทับอยู่คือใช้วิหารธาตุเนี่ยได้แต่ใช้คโตไม่ได้นะเพราะว่าชนเราที่ที่กล่าวเนี่ยเขาไม่ได้เห็นใช้วิหารติก็ได้นะเหมือนเรื่อง เอ่อที่พระอัสสชิ เอ่อบอกแก่อุปติสสะ แล้วก็พอบอกแก่พระอุปติสสะแล้วอุปติสสะก็บรรลุโสดาบันแล้วก็ถามพระอัสสชิว่าพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่ไหนอ่ะใช้วิหารติเหมือนกันนะถ้าผมจำไม่ผิดฉะนั้นวิหารติเนี่ยใช้ได้นะใช้ได้โดยที่ว่าผู้ถามมองมองไม่ได้เห็นพระผู้มีพระภาคเนี่ยว่าอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนเนี่ยใช้วิหารติได้นะครับ ก็ในการนั้นเมื่อดิถีเป็นที่เข้าจำพรรษาใกล้เข้ามาพระศาสดาทรงประทานทรงประทานปฏิญญาแก่พระเจ้าพิมพิสารแล้วเสด็จไปในพระเวฬุวันตถาปณะสัทธาอุปกัฏฐายะวูอาวัตสูปนายิกายะรัญโยพิมพิสารัสสะปะ ตินยังทัตตวาเวรุวเนวิหารติ ตถาปณะสัทธาก็ในสมัยนั้นก็ในการนั้น พระศาสดาเมื่อดิถีจำพรรษาใกล้เข้ามาอุปกัฏฐายะนะอุปกัฏฐายะ วูอาวัตสูปนายิกายะ พระศาสดาทรงประทานปฏิญญา ปฏิญญังทัตตวานะครับ แล้วก็ประทับอยู่ในพระเวฬุวัน ก็โดยสมัยนั้นเจ้าฤชวีพระนามว่ามหาลิทรงบรรลุโสดาปัตติผลพร้อมด้วยพระเจ้าพิมพิสารในสมาคมแห่งพระเจ้าพิมพิสาร ทรงนั่งในที่ใกล้แห่งบริษัทนั้น เตนะจะสมะเยนะพิมพิสารัสสะสมาคเมพิมพิสาเรนะสัตถิงโสตาปฏิพลังปตโตมหาลินามะลิจวีตัดสังปริสายะสันติเกนิสินโนโหติมีโหติคุมด้วยนะ อ๋อมหาลิเนี่ยเขาก็บรรลุโสดาบันเหมือนกันนะมหาลิเจ้ามหาลิ ชาวเมืองไผ่สาลีตระเตรียมบรรณาการส่งเจ้าลิจวีและบุตรของปุโรหิตไปด้วยรับสั่งว่าท่านทั้งหลายจงยังพระเจ้าพิมพิสารให้ยินยอมแล้วนำพระศาสดามาในพระนครนี้ เวสาลีวาสิโนมหันตัง ปันนังปันนาการังปันนาการังสัจเชตวาราชานังพิมพิสารัง สัญญาเปตวาสัทธารังอิทะอาเนเหทะ มหาลิงมหาลินะมหาริงฤท มหาริงจะ ฤชวิงปุโรหิตะปุตตังปะหินิงสุปะหินิงสุ เจ้ามหาริเจ้ามหาลิ ลิชวีและบุตรปุโรหิตเหล่านั้นไปแล้วถวายบรรณาการแด่พระศาสดากราบทูลความเป็นไปนั้นได้ทรงทราบแล้วให้ทรงทราบแล้วอ้อนวอนว่ามหาราชขอพระองค์ส่งพระศาสดาไปยังพระนครแห่งข้าพระองค์ เตคันตวารัญโยปันนาการังทัตตวาตังปวัตติงนิเว เทตวากราบทูลให้ทรงทราบนะนิเวเทตวาให้ทรงทราบให้ทรงรู้ นิเวเทตวา มหาราชาสัทธารังอมหากังณครังเปเสถะยาจิงสุพระราชาตรัสว่าท่านทั้งหลายจงรู้เอาเองเถิดแล้วไม่ทรงรับ ราชาตุมเหชานาถะณสัมปติชิณสัมปติชิ ชนเหล่านั้นเข้าเฝ้าเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถวายบังคมแล้วทูลอ้อนวอนว่าข้าแด่พระองค์ผู้เจริญในเมืองไผ่สาลีเกิดภัยสามอย่างเมื่อพระองค์ เมื่อพระองค์เสด็จไปภัยเหล่านั้นก็สงบ เชิญเสด็จเถิดพระเจ้าข้า ข้าพระองค์ทั้งหลายจะไป เตภควันตังอุปสังกมิตวาวันทิตวายาจิงสุพันเตเวสาริยังตีนิพยานิอุปปันนานิตานิตุมเหสุคะเตสุวูปะสเมตสันติเอทะพันเตคัจฉามา พระศาสดาทรงสดับคำของชนเหล่านั้นแล้วใคร่ครวญอยู่ก็ทรงทราบว่าในเมืองไผ่สาลีเมื่อเราสวดรัตนสูตรอาชญาจักแผ่ไปตลอดแสนโกฏจักรวาลสัทธา เตสังวจนังสุตวาอาวัชชันโตอาวัชชันโต เวสาริยังรัตนสุเต วุตเต รัตนสุเตวุตเต สารขาสารขาจักวารานังโกติสตะสหัสสานังผลิสติ ในการจบพระสูตรการบรรลุธรรมจักมีแก่สัตว์ แปดหมื่นสี่พัน ภัยเหล่านั้นก็จักสงบไป แล้วทรงรับถ้อยคำของชนเหล่านั้นสุตตะปริโยสาเนจตุราสีติยา จตุราสีติยาปานะสหัสสานังธัมมาภิสมโยภาวิสติตานิพยานิบูปะสมิสสันติยัตตวาเตสังวจนังสัมปติชิ พระเจ้าพิมพิสารทรงสดับข่าวว่านายว่าพระศาสดาทรงรับการเสด็จไปยังเมืองไพศาลี แล้วรับสั่งให้ทำการกล่าวร้องในพระนครเข้าไปเฝ้าพระศาสดาทูลถามว่าพระองค์ทรงรับการเสด็จเมืองไผ่สาลีหรือพระเจ้าข้า ราชาพิมพิสาโรสัทธากิระเวสารีขมนังสัมปติจิตังสุตตวานัคเรโคสนังกาเรตวาสัทธารังอุปสังกมิตวากิงพันเตเวสารีขมนังสัมปติจิตังปุจจิตวา เมื่อพระศาสดาตรัสว่าขอถวายพระพรมหาบพิตรทูลว่าถ้ากันนั้นขอพระองค์ทรงรอก่อนพระเจ้าข้าข้าพระองค์จัดแจงหนทางก่อนแล้วรับสั่งให้ปราบพื้นที่ห้าโยชน์ในระหว่างกรุงราชคฤห์และแม่น้ำคงคาให้สม่ำเสมอ มหาราชวุตเตเตนะหิพันเต อาคเมธะขอพระองค์จงรอก่อนนะอาคเมธะตาวะมัคคังปฏิยาเทสามิ จะอา จะจัดแจงนะปฏิยาเทสามิ ปฏิยาเทสามิ วัตตวา ราชคหัสสะจะ อังคายะจะอันตเรปัญจโยชนะภูมิงสมังการเรตวา โยชเนโยชเนวิหารังปฏิยาเทตวาปฏิยาเทตวาสัทธาอาสัตถุคมณการังอาโรเจตวาให้จัดแจงวิหารในที่โยชน์หนึ่งหนึ่ง กาเลตวานะครับ ให้จัดแจงนะให้กระทำนั่นแหละ รับสั่งให้ปราบอ๋อรับสั่งให้ปราบพื้นที่ห้าโยชน์ให้เสมอนะ พื้นที่ห้าโยชน์ปัญจ โยชนะภูมิงพื้นที่ห้าโยชน์สมังกาเลตวารับสั่งให้ปราบให้เสมอ นะแล้วก็ในระหว่างแห่งคงคาในระหว่างเมืองราชคฤห์และก็แม่น้ำคงคา ปฏิยาเทตวา ให้จัดแจงนะปฏิยาเทตวาให้จัดแจงวิหาร ในที่โยชน์หนึ่งหนึ่งนะโยชเนโยชเน จึงกราบทูล การเป็นที่เสด็จไปแห่งพระศาสดากาลังนะอาโรเจสิ อาโรเจสิกราบทูล สัตถุคมณกาลังการเสด็จ ไป การเป็นที่เสด็จไปแห่งพระศาสดา ครั้งกันนั้นพระศาสดาเสด็จ พระศาสดาเสด็จเดินทางกับภิกษุห้าร้อยรูปอะทะสัทธาปัญจหิภิกขุสเตหิสัทธิง มัคคังปฏิปัชชินะครับปฏิปัชชิปฏิบัติหรือว่าดำเนินนะปฏิปัชชิ พระราชารับสั่งให้โปรยดอกไม้ห้าสีโดยส่วนประมาณเพียงเข่าในระหว่างโยชน์หนึ่งหนึ่งแล้วให้ยกธงชัยธงแผ่นผ้าและต้นกล้วยเป็นต้นให้กั้นเศวตฉัตรสองคันซ้อนกันแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ราชา โยชนันตเรโยชนันตเรชนุกะมัตเตโอทินาปัญจวันนานิปุผานิโอกิราเปตวาในเรื่องของภาคแปดก็มีนะ เอ่อดอกไม้มีสีห้าเนี่ยแต่ท่านไม่ได้ใช้ตัวปุผานินะครับอันนี้ใช้ปุผานิ เอ่อเพียงข่าวโอที่นาโดยถ่องแถวนะโดยถ่องแถว มีข่าวเป็นประมาณเนี่ย ชันนุกะ มัตเต โดย ส่วนประมาณเพียงข่าวโดยเพียงแถว อันนี้มันเขาลงฟุตโนตไว้เพื่ออะไร โดย โดยถ่องแถวมีข่าวเป็นประมาณมันน่าจะเป็นตติยาวิภัตติหรือเปล่าชันนุกะมัตเตนะหรือเปล่านะ ก็เลยฟุตโนตเอาไว้เนี่ยนะ ในระหว่างโยชน์หนึ่งหนึ่ง โยชนันตเรโยชนันตเรนะในระหว่างแห่งโยชน์ในระหว่างแห่งโยชน์แล้วให้ยกธงชัย เกลี่ยก็คือโอกิราเปตวานะในภาคแปดไม่ได้ใช้กีรธาตุในความเลี่ยรายนะอันนั้นน่าจะใช้ว่าซัดไปรอบนะ ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับแต่งได้หลายแบบ ทะชะธงชัยปตากะธงแผ่นผ้ากัตทลิ ธงต้นกล้วยนะครับกัตทลิทอทหารสองตัวลอลิงกัตทลิอาทีนี้ ถ้ามันเป็นแบบ สระอีสระอีสระเออะไรอย่างเงี้ยแล้วไปทำสนธิกับอาทีนี้ ก็ให้เข้าอาทีนี้ให้รักษาอาทีนี้ไว้นะไม่ต้องทำสนธิแต่ถ้ามันเป็นสระอะก็ทำสนธิ หมายความว่าศัพท์ข้างหน้าของอาเนี่ยมันเป็นสระอะก็ทำสนธิไป ทำสนธิสระอาเข้าไปเลยอันนี้ถ้ามันเป็นสระอื่นสระอื่นแล้วก็ให้รักษาอาอาทีนี้ไว้นะครับ อุสาเปตวานะให้ยกขึ้น ให้กั้นเสวตฉัตรสองคันซ้อนกันแด่พระตถาคต พระควตาไอ้พระควโต ฉัตตา ทิอาชัตตาติชตังนะฉัตและฉัตเกินนะครับฉัตตะอะติชตะ ชัตตะอติชตะนะชัตตาติชตังกัตตวาอย่างนี้นะ กั้นเสวตฉัตรแด่ภิกษุรูปละคันรูปละคัน พร้อมทั้งบริวาร ทะเวเส เสตัจฉัตตานิเสตัจฉัตตานิทะเวเส ตัจฉัตตานิ เอเกกัสสะภิกขุโนเอกังเมกังเอกังเมกังเอกังเอกังนั่นแหละเอกังเอกังเอกังเมกัง เสตัจฉตังอุปทาเรตวาเข้าไปทรงไว้นะสะปริวาโร ให้กั้นเสวตสองคันก็คือทเว เอ่อเสตัชตานินะ ซ้อนกัน ก็ทำให้เป็นฉัตรและฉัตรเกินอ่ะก็เรียกว่าซ้อนกันนะครับ แล้วก็เอเกกังเสตัชตังอุปทาเรตวา สะปริวาโร ทรงทำบูชา ด้วยดอกไม้และของหอมเป็นต้นบุพพ คันธาทีหิปูชังกรนโต ทรงอาราธนาพระศาสดาให้ประทับอยู่ในวิหารแห่งหนึ่งหนึ่ง สัทธารังเอเกกัสสมิงวิหาเลวสาเปตวาให้อยู่มั้งวสธาตุนะให้อยู่ ให้ประทับอยู่วสาเปตวา ถวายมหาทานแล้วได้เสด็จถึงฝั่งแม่น้ำคงคาโดยห้าวันทรงประทับยืนในเรือนนั้นพลางส่งข่าวไปแก่ชาวเมืองไผ่สาลีว่าชาวเมืองไผ่สาลีจงจัดแจงหนทางทำการรับรองพระศาสดาเถิด มหาทานานิทัตตวาปัญจหิทิวเสหิ คังคาทีตรังคังคาทีตรังปาเปตวา ตัทธะตัทธะ นาวังอรังอรังกะโลนโตเวสาลิกานังสาสนังเปเสสิมัคคังปฏิยาเทตวาสัตถุปัจจุคมนังกรนตุ นาวังอลังอลังการนโตนะ แปลว่า ทรงประดับเรือนะประดับเรือในที่นั้น ขอดูนิดนึงนะว่า ได้แค่ไหนละได้หนึ่งหน้าครึ่งหรือยัง ได้แล้วนะ โอเคก็จะจบไปตรงนี้นะอัดเยอะหรือจำไม่หวัดไหวนะครับ โอเค ก็ทำการต้อนรับพระศาสดานะปฏิบัติหนทางก็ปฏิยาเทตวานะ เอ่อยา ยาตะธาตุหรือเปล่าตัวเนี้ยยาตะแล้วก็แปลงตะเป็นทะหรือเปล่าปฏิยาเทสิปฏิยาเทตวาอะไรเนี่ยนักศึกษาก็ลองไปเปิดดูนะ ปฏิยาเทตวาแปลว่าตระเตรียมจัดแจงนะครับ น่าจะเป็นยะตะหรือเปล่ายะตะธาตุในความตะเตรียมอะ ยะตะแล้วก็ลงเนปัจจัยแล้วก็แปลงตะเป็นทะนะน่าจะเป็นยะตะนั่นแหละ ตะเตรียมเฉพาะนะปฏิยาเทตวาหรือปฏิยาเทสิอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ขออนุโมทนาครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษาทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ